สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบตัว ทนายเดชาฝากถึงอัจฉริยะและเต้ ถ้ามั่นใจแตงโมถูกฆาตกรรม ให้ทำบันทึกสัตยาบันกับคุณแม่ก่อนฟ้อง จะได้ร่วมรับผิด เผยห่วงใยคุณแม่ตลอดเวลา ไม่เคยข่มขู่คุณแม่ หลังจากทนายเดชา กิตติวิทยานันท์ ประกาศขอถอนตัวจากการทำหน้าที่ทนายความให้นางภนิดา คุณแม่ของดาราสาว แตงโม นิดา จากคดีเสียชีวิตบนเรือ ก่อนนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อ พรรคไทยศรีวิไลย์ จะเข้ามารับหน้าที่ช่วยดูแลเรื่องคดีแทนโดยประกาศเตือนครั้งสุดท้ายถึงกลุ่มบุคคลที่ทำให้คุณแม่แตงโมและทีมงานเสียหายตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น สำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทนายเดชาโพสต์ข้อความในเพจทนายคลายทุกข์ถึงนายอัจฉริยะ นายมงคลกิตติ์และคุณแม่แตงโม โดยระบุว่าคดีแตงโม ถ้านายอัจฉริยะ นายมงคลกิตติ์มั่นใจว่าเป็นคดีฆาตกรรมหรือเจตนาทำร้าย ต้องทำบันทึกให้สัตยาบันกับคุณแม่ก่อนฟ้อง ว่าทั้งสองคนเป็นคนแนะนำให้แม่แตงโมฟ้องคนบนเรือ จะได้ร่วมรับผิด หากวันข้างหน้าศาลยกฟ้อง ถ้าทำได้จริง ถือว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริง ไม่ใช้คุณแม่เป็นเครื่องมือ ผมห่วงใยคุณแม่ตลอดเวลา ไม่เคยข่มขู่คุณแม่ คุณแม่รู้ดีอยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ